นี่ แต่นี่ให้จะใจได้ละ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวมาโบ๊ะพอกันเลยครับผม โอ้ ดู แต่มันสุกแล้วนี่ว่า ดู โอ้เดี๋ยวมาจิ้มกันพ่อเนาะ จิ้มกันเลยครับผม โอ้ ซูมตอนนี้ตัว โอ้ นี่ครับ หันก็ ซูมใกล้ๆกันเลยครับผม เนาะ หวานมากครับ โอ้ของไม่เท่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>